จ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าพามาดูบุษราคัมชมพูบุตรเหลืองนะใส่เข่งปลูกก็มันสวยงามมากจริงๆ สวนเกินคำบรรยาย อันนี้ก็ทำหลังคาสูงนะทำหลังคาสูงทำให้อากาศมันโปร่งและทำให้ต้นไม้สวยงาม อันนี้เตรียมลงบุตรหมดแล้วนะเนี่ย เห็นไหมสวยงามมาก ดูจันดำด่างเนี่ยใครบอกว่าจันดำด่างถ้ามันหลุดด่างแล้วมันจะไม่ให้ลูกด่างไม่จริงนะ แม่ไม่ด่างลูกด่างก็มีเยอะดูเนี่ย ลงแปลงกับดินแล้วเนี่ยดูเนี่ย เห็นไหม แม่ไม่ได้ด่างให้ลูกด่างถมเทไปอู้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 ไอเหมียวดูนะ น่ารักมากขี้อ้อนมากตัวใหญ่มาก แม่สวยให้ลูกขี้เหร่ก็มีแม่ขี้เหร่ให้ลูกสวยก็มี สวยจริง สวยเกิน เนี่ยยายพินความหวังของยายพินก็คืออยากได้อย่างเงี้ยแปลงๆอย่างเงี้ย สวยงามมาก สวยเกิน มาหาไม้ขายแล้วเนี่ยยังไม่ได้อะไรไปเลย สวยงามมาก อื้อหือ โหดเกินสี เพอร์ไลท์ใบกัมปูหมักแล้วก็กาบมะพร้าวสับหยาบจ้ะ วัสดุปลูกไม่ได้มีอะไรเลย สวยงามมาก เงินทางนั้นแหละปลูกต้นไม้เนี่ยเงินล้วนๆ